ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ จากกรณีที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่า อ่าไปซื้อคาบูของโนวาหรือเปล่านะครับ มาจาก Lazada นะครับเพื่อนๆ สั่งมาจาก Lazada นะครับ แล้วมีปัญหาน้ำมันล้นออกที่ก้นคาบูนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ เมื่อวาน เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องอ่าน้ำมันรั่วออกคาบูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอพูดอีกรอบนึงก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เราไปสั่งอะไรมาจากนอกพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆการที่เราไปสั่งอะไรจากพื้นที่อ่าจากนอกพื้นที่ของเรานะครับ ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่าถ้าซื้อมาแล้วนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วมันมีปัญหา จะไปเคลมกับใครจะส่งตีเคลมได้ที่ไหนจะได้ของมาเมื่อไหร่นะครับ นั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นการซื้ออะไรนะครับเพื่อนๆ อ่าผม มองว่าซื้ออะไรกับร้านอะไรแถวตัวบ้านท่านเองนะครับ ซื้ออะไรกับช่างหรือซื้ออะไรกับร้านอะไรแถวบ้านจะดีที่สุดและก็คุณจะได้ราคาถูกกว่าซื้อที่ Lazada นะครับ เพราะว่า อ่า ราคาที่ Lazada เราต้องบวกค่าขนส่งอีกใช่ไหมนะครับ แต่ซื้อที่ร้านอะไรนะครับเขาไม่ได้บวกค่าขนส่งนะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้บวกค่าขนส่งอีกนะ นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกรณีของ อ่า ของใหม่นะครับ ของใหม่ซึ่งเป็นของเทียมซื้อมาแล้วมีปัญหาน้ำมันไหล น้ำมันรั่ว น้ำมันล้นอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเวลาเราถอดคาบูออกมานะครับ ข้างในก็ก็จะเจอลูกลอยนะครับ ซึ่งลูกลอยจะทำหน้าที่ควบคุมนะครับเพื่อน ลูกลอยจะทำหน้าที่ควบคุมเข็มลูกลอยให้เปิดปิดน้ำมันให้อยู่ในระดับ ที่พอดับพอดีภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่นะครับ การที่เราไปซื้อคาบูเทียมมานะครับ บางยี่ห้อรั่วจริงๆนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่รั่วมันก็เกิดได้มาจากหลายปัจจัยนะครับเพื่อนๆ กรณีที่เป็นของเทียมนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับบางส่วนนะครับเพื่อนมันอาจจะเกิดมาจากนะครับ การเก็บรักษาในสต็อกของเขามันเก็บนานเกินไปนะครับพอเก็บนานเกินไปไอ้สลักพวกนี้นะครับ สลักกับเข็มลูกลอยนะครับเพื่อนๆสลักกับเข็มลูกลอยมันอาจจะ เกิดตะกันเกิดขี้เกลือนะครับ เกิดตะกันเกิดขี้เกลือมันก็เลยไม่ขยับนะครับเพื่อนๆมันก็เลยไม่ขยับไปขยับมาไม่ปิดไม่เปิดน้ำมันตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ สลักมันต้องถอดได้ง่ายแบบนี้นะครับเพื่อนๆถอดออกมานะครับ เข็มลูกลอยนะครับเพื่อนอันนี้เป็นของโนวาเด้อโนวากับเทน่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถใช้ร่วมกันได้เด้อ นะครับ อันนี้นะครับถ้าเข็มลูกลอยมันติดตายคาอยู่เงี้ยนะครับ แต่บังเอิญนะครับ น้ำมันมันได้ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่คาบูไงนะครับ มันอยู่ในตำแหน่งยกนะครับ มันอยู่ในตำแหน่งยกขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ปิดนะครับ แล้วทีนี้คาบูมันทิ้งไว้นานไง มันขึ้นขี้เกลือนะครับ พอมันขึ้นขี้เกลือมันก็ติดตายอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ปิดน้ำมันนะครับเพื่อนนะครับ พอมันไม่ปิดน้ำมันนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันล้นออกที่ตูดคาบูนะครับเพื่อนๆหรือ รถบางคันนะครับบังเอิญนะครับไอ้รูตรงนี้นะครับรูระบายทิ้งตรงนี้นะครับ ท่อท่อทองเหลืองที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ดันมาอุดตันอีกนะครับ พอมาอุดตันน้ำมันท่วมไม่มีที่ไปมันจะไปไหนล่ะ มันก็ขึ้นไปตามเสาเข็มเร่งนะครับ ขึ้นไปตามเสาเข็มเร่งขึ้นไปตามรูบูชโชกนะครับ แล้วก็มันก็จะมาออกด้านหลังของคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพื่อน พอมันมาออกด้านหลังของคาร์บูเรเตอร์ทีนี้มันก็ไหลเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า มันก็เป็นปัญหาตามมานะครับเพื่อนๆทีนี้ นะครับ การที่เราไปซื้ออะไรพวกนี้มานะครับ พูดตรงๆนะครับ การที่เราไปซื้ออะไรที่ อ่า เนี่ยที่ร้านอะไรหรือว่าสั่ง Lazada หรือว่าสั่งที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆการที่เราไปสั่งมานะครับ เราจะไม่สามารถรื้อถอดของเขาได้นะครับเพื่อนๆเราจะไม่สามารถไปรื้อไปถอดของเขาได้นะครับ ถ้าเราไปรื้อไปถอดออกมาปั๊บนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปรื้อไปถอดออกมา ทีนี้เวลาเคลมเขาจะไม่เคลมให้เรานะครับเพื่อนๆมันจะเคลมไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องยอมเสียเวลานะครับ ยกคาบูลูกนั้นไปเคลมนะครับเพื่อนๆอย่าไปถอดอย่าไปแกะของเขา นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ อย่าไปถอดอย่าไปแกะนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ มีอะไรผมแนะนำให้นำรถไปที่อู่ซ่อมเลย ให้อู่ซ่อมให้ร้านช่างเขาทำให้จะดีกว่านะครับ หรือถ้าอยากสั่งซื้ออะไรนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเราเอ่องานแค่นี้ตัวเราเองสามารถ ทำแก้ไขประกอบได้นะครับ ก็ไปซื้อเองที่ร้านอะไหล่ใกล้บ้านนะครับเพื่อนๆ ราคาผมว่าถูกกว่าไปสั่งซื้อนะ เพราะว่าเวลาเราไปสั่งซื้อ นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพสินค้ามันจะมีปัญมันจะดีแค่ไหน มันจะมีปัญหาไหมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้องมาบวกค่าขนส่งอีกนะครับ แต่ถ้าเราซื้อที่ร้านอะไรใกล้ๆบ้านเรานะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยมันมีปัญหา เราก็ตีกลับไปเคลมได้ถูกต้องไหม นะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างน้อยเราก็ตีกลับไปเคลม นะครับเพื่อนๆ อ่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆ อย่างคาบูเวฟไม่รู้ลูกนี้หรือเปล่านะครับคาบูเวฟนะครับ เวลาเราไปสั่งซื้อของเทียมมา มันจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ นอกจากว่าน้ำมันล้นแล้วนะครับเพื่อนๆ มันก็จะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นร้อยสิบนะ ตัวเวฟร้อยไม่รู้ผมวางไว้ไหนนะครับ อ่า มันจะมีปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือ ซื้อมาแล้วนะครับเพื่อนๆซื้อมาแล้วนะครับ น่าจะลูกนี้หรือเปล่า น่าจะลูกนี้นะ อันนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนมาเองนะครับเพื่อนๆลูกค้าไปเปลี่ยนมาเองของเวฟร้อยนะครับ อ่าแรกๆเลยนะครับ ปัญหาก็คือรถหัวเทียนบอดอย่าง คาบูลูกนี้นะ ไอ้ปัญหาของเวฟหัวเทียนบอดนะครับ ปัญหาของเวฟคันนี้ที่ว่าหัวเทียนบอดนะครับ ที่เขาได้ไปเปลี่ยนคาบูมาก็คือรถมันวาล์วยัน นะครับรถวาล์วยันตั้งแต่ซื้อรถมาไส้กรองไม่เคยเปลี่ยนนะครับไส้กรองไม่เคยเปลี่ยนแถม วาล์วไม่เคยถอดตั้งเลยเป็นรถ standard เดิมๆเลยเวฟปี สองพันห้า นะครับ ทีนี้พอรถสตาร์ทติดยากนะครับ เพราะว่ารถมันไม่มีกำลังอัดวาล์วมันเหมือนมันเหมือนลักษณะวาล์วรั่วเนาะ กรณีที่ว่าวาล์วยันมันก็เหมือนวาล์วรั่วทีนี้ สตาร์ทติดยากหัวเทียนมันเปียกพอหัวเทียนมันเปียก ช่างก็เปลี่ยนคาบูเลยเอาลูกนี้ใส่มานะครับ หลังจากที่ ใส่คาบูมานะครับ อาการหัวเทียนบอดหนักกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆอาการหัวเทียนบอดหนักกว่าเดิมบอดหัวเทียนดำเลยนะครับ เอามาถึงที่ร้านผมนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆ หกเจ็ดตอนนะครับสำหรับรถเวฟคันนั้นนะครับ ก็เอามาที่ร้านผมผมก็เอาหัวเทียน เบอร์หกนะของเวฟ เอาเบอร์หกตรงสเปคใส่ เร่งเครื่องขึ้นแล้วก็จูนอากาศนะครับ จูนอากาศบอดคามือเลย นะครับควันดำจับบอดคามือเลยนะครับซึ่งคาบูลูกนี้นมหนูผมก็ได้เอานมหนูจากคาบูแท้มาใส่สลับลองเปลี่ยนแล้วลูกเร่งแท้เข็มเร่งแท้ นะครับเพื่อนๆโช้คมันก็ไม่ได้เสียนะครับ ไอ้วาล์วตัดอากาศไม่ว่าจะเจาะจะอุดจะปิด ควันมันก็ดำหัวเทียนก็บอดดำเหมือนเดิมนะครับผลสุดท้าย นะครับต้องไปหาคาบูแท้มือสองมาใส่จบงานเลยณปัจจุบันนี้ นะครับรถคันนั้นยังไม่เคยได้เปลี่ยนหัวเทียนอีกเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ติดตามหน้างานอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมนะครับก็ นะครับนี่แหละนะครับบางครั้งบางทีนะครับเราไปสั่งของเทียมมาเราก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนมันจะผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ให้พิจารณาดูณจุดนี้ด้วยนะครับ อ่า บางครั้งบางทีนะครับเจอลูกมันดีมันก็ดีไปแต่ถ้าเจอลูกไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเจอลูกไม่ดีนะครับมันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างที่อ่า ผมเจอนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้า เจอปัญหามาแล้วทีนี้เสียดายตังค์ไหมล่ะเคลมก็เคลมไม่ได้นะครับเพื่อนๆเสียเคลมก็เสียเวลาอีกแหละ นะครับ กว่าเขาจะตีเคลมมาให้ก็กินเวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะครับมันก็อ่ะมีปัญหาตามมานะครับ อันนี้ขอประกอบคืนไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับบางครั้งบางทีไอ้ลูกลอยที่มันมากับคาบูเทียมนี่ลูกลอยมันแตกนะครับลูกลอยมันแตก บางทีนะครับเพื่อนๆไอ้ขาลูกลอยตรงนี้มันก็ไม่ได้ค่ามาตรฐานเราก็ต้องมาดัดใหม่นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเราแกะของเขาออกมาแล้วเราเคลมไม่ได้ถูกต้องไหมนะครับถ้าเราแกะออกมาแล้วเราเคลมไม่ได้นะครับ นอกจากจะเคลมไม่ได้แล้วแก้ปัญหาไม่จบ มันก็เหมือนเดิมอีกแหละครับเพื่อนๆนะครับ ถอดก็ถอดก็เคลมไม่ได้ถอดออกมาแล้ว ไปดัดไปแก้ไขแล้วแก้ไขมันก็ไม่จบนะครับเพื่อนๆสุดท้ายก็ได้ซื้อลูกใหม่อีกอยู่ดีนะครับเพื่อนๆเอาพิจารณาเอานะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะทำการแก้ไขลักษณะไหนนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะครับ มันก็เป็นอยู่ในชุดลูกลอยนี่แหละนะครับที่น้ำมันมันล้นนะครับเพื่อนๆบางทีมันทำมามันไม่ได้มาตรฐานนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ